สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมจะมาทำนะฮะ หมัก หมูนะฮะ ผมจะทำหมูปิ้งที่กินกับข้าวเหนียวครับ บางครั้งที่เราจะไปซื้อกินก็มันก็สะดวกดีแต่ว่า ถ้าเราทำเองนี่ก็จะสะอาดหน่อยนะฮะปลอดภัยนิดนึง เพราะว่าส่วนผสมของผมก็จะมีเนื้อหมูสันนะฮะแบบนี้ ผมก็มาหั่นเป็นชิ้นๆนะฮะ ให้ได้บางๆประมาณนี้นะฮะ ครับครึ่งกิโล กระเทียม10 กีบฮะ พริกไทย20 เม็ดนะฮะ รากผักชี3 รากแล้วก็ตำ ให้ละเอียดแบบนี้เลยนะครับ ก็มีเกลือป่นนะครึ่งช้อนชานะครับ ซีอิ๊วดำครึ่งช้อนชา น้ำตาลปี๊บนะฮะ
ห้องกิฟต์
1 ช้อนโต๊ะ นมข้นคาร์เนชั่นหรือยี่ห้ออะไรก็ได้นะ1 ช้อนโต๊ะครับ น้ำมันหอยนะฮะ1 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว1 ช้อนโต๊ะถ้าไม่มีก็ไม่ต้องนะครับแล้วก็ น้ำปลานะฮะที่ขาดไม่ได้มันจะทำให้หอม1 ช้อนโต๊ะอันนี้เป็นสูตรที่ผมคิดเองนะ ผมไม่ได้ไปลอกเลียนใครนะครับ เดี๋ยวเราจะมาหมักกันนะครับ
รองเท้าเนี่ย ทีแรกก็จะทิ้ง แต่เห็นตอนที่บางคนผ่านทางเส้นทาง
เมื่อกี้ใส่นมคาร์เนชั่นไปแล้ว1 ช้อนโต๊ะนะฮะ
ใช้ต่อสักระยะแล้วกัน เธอนี้ก็ช่วยฉันเขียนการบ้านต่อนะฉันจะเข้าสอบมัธยมภาษาฝรั่งเศสไม่มีเวลา แต่เธออย่าเข้าใจผิดนะ ทั้งใจที่ฉันช่วยเขาตวัดมาทั้งสอง ฉันไม่คิดจะใช้หรอกนะ
ใช้นมข้นไปเลยนะครับเพราะว่าเขาก็จะเพิ่มความหวานด้วย เพราะว่าหมูปิ้งที่ทานกับข้าวเหนียวสมัยนี้ก็จะออกรสหวานๆนะถ้าไม่หวานคนก็ไม่ค่อยกิน เพราะเวลากินเนี่ยข้าวเหนียวมันจะฟินมากเลยนะ ต้องหวานนิดนึงนะครับน้ำตาลปี๊บแล้วนะฮะ ทีนี้เราก็จะมาคนกันนะผมไม่มีที่ตั้งกล้องนะ ครับคนให้เข้ากันก่อนแล้วลองเอาลิ้น ลองแตะๆลิ้นนิดๆนะครับฮะ ว่ารสชาติเขาให้ออกหวานนำนะฮะ เค็มตามนะ ที่จริงเขาก็มีขายนะในแมคโครนะ 20 ไม้199 บาทก็ แล้วแต่นะครับ ถ้ายุ่งยากก็ไม่ทำก็ได้ซื้อมาแล้วก็มาย่างเองหรือไม่ซื้อที่เขาย่างสำเร็จแล้วก็ได้นะ วันนี้ผมอยากลองทำดูนะว่าออกมาจะอร่อยไหม เหมือนที่เขาทำไหมเราไม่ได้ใส่ผงชูรสแล้วก็รส ปรุงรส ผงปรุงรสไม่ได้ใส่ ใช้เครื่องปรุงแค่นี้นะครับ หมักทิ้งเอาไว้นะฮะประมาณ 5 ชั่วโมงถึง 6 ชั่วโมงนะในตู้เย็น ตอนนี้คนเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับแล้วก็มีน้ำมันพืชนะฮะ1ช้อนโต๊ะน้ำมันอะไรก็ได้นะฮะ แล้วก็กะเอานะแล้วคนให้เข้ากันอีกทีหนึ่ง ช่วยเพิ่มให้เนื้อหมูเขาชุ่มฉ่ำนะครับ เขายังออกหวานน้อยไปหน่อยก็จะเพิ่มนมข้นไปอีก1ช้อนโต๊ะฮะ ใช้ได้นะครับนมข้นนมสดได้หมดนะฮะถ้าใช้นมสดก็ต้องใช้น้ำตาลเยอะนะฮะให้เขาออกหวานนำนะครับ แล้วเราก็คนให้เข้ากันนะ ซีอิ๊วดำก็ใส่ไปแล้วแต่ไม่เอาดำมากนะฮะ ถ้าเกิดใส่ซีอิ๊วมากก็จะเหม็นกลิ่นซีอิ๊วนะฮะ คนให้เข้ากันนะครับ หลังจากเข้ากันแล้วเดี๋ยวเราก็ไปพักในตู้เย็น 6 ชั่วโมงนะเขาให้มาเสียบไม้แล้วย่างครับ
ค่ะสมัยก่อนนะคะ เอามาเลยค่ะ นี่ใส่แพมเพิร์ส เช็คเอาภาพเขียนอะของให้เลือกอะให้เลือกอะสมัยนี้ก็ต่างเหยียดเนี่ย ไข้เลือดออกนี่สามารถเป็นได้ทุกคน ลูกสาวติดแล้ว เพราะฉะนั้น ถ้าจะให้ดีคือดูแลป้องกันทั้งครอบครัวให้ลูกให้หลานด้วย มาช่วยกันป้องกันไข้เลือดออกค่ะ โรคที่ทุกวันนี้เราทุกคนมีโอกาสป้องกันได้ ยกมือไหว้ลูกเลยขอโทษเขาแบบละทิ้งเขาอะไรประมาณนั้น คุยกับเขา
ไปกับสิ่งกับความทรงจำอะไรบางอย่างเขาอยู่ในช่วงที่ผ่านมาแล้วในช่วงเวลาที่เขาถูกทิ้งไปมันทำให้ เขาก็คงอยากจะ
ข้าวเหนียวหุงหม้อสุกแล้วนะครับ
อย่างที่
เดี๋ยวเราไปเตรียมย่างหมูกันครับ
มาแล้วเนี่ย
ผมเสียบหมูเสร็จแล้วนะครับ
เรื่อง
ครับตอนนี้ก็เสียบหมดแล้วนะครับได้19ไม้นะฮะ ที่เขาขายมีทั้งหมด20ไม้นะน้ำหนักผมไม่รู้ เขาขาย199 บาทนะฮะในแมคโคร อันนี้หมูประมาณครึ่งโลก็70นะฮะ เครื่องปรุงอะไรก็ประมาณ คร่าวๆคร่าวๆนะฮะ เครื่องปรุงอีกสัก20 90 บาทนะฮะ รวมทั้งไม้เสียบทั้งอะไรด้วยประมาณต้นทุน90 บาทเราทำได้19ไม้เกือบ20ไม้นะฮะ เท่าราคาที่เขาขายที่ แมคโครก็199 บาทได้ หรือ20ไม้นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาย่างกันนะครับเพราะผมก็ทำไม้ใหญ่ นะครับ
คนนี้ทำไมอุ้มลูกดีจัง แล้วก็เป็นคนอุ้ยน้องเป็นยังไง
เดี๋ยวเรามาย่างกันนะครับ
เลยมากคุณผู้ชมเหมือนน้องแบบ
คุณเหมือนคนที่ต้องตอบแทนบุญคุณคนอยู่ตลอดเวลา และวันนี้ก็อยากจะต้องทำสิ่งเหล่านั้นต่อ คุณเกือบตายมาหลายครั้งแล้ว สิ่งที่คุณเป็นสิ่งที่คุณเคยผ่านมา มันเกือบเอาชีวิตคุณไปหลายครั้งแล้ว ใช้กรรมให้หมด ระวังเรื่องการกินยา คุณเคยมองตุ๊กตา ด้วยแววตาที่แบบเหมือนเป็นคนสองบุคลิกอะ คุณเคยมองเขาด้วยแววตาที่เมตตาวันดีคืนดีคุณก็ดูเป็นคนใจดี วันดีคืนดีคุณก็เป็นอีกคนหนึ่งได้ ตัดตุ๊กตาตัวนี้เขาหนีมาแล้ว หรืออยากจะเกิด
ที่ตั้งกล้องพังหมดแล้วนะต้องถือ
ใน ที่ถ้าไปต้องไปกับน้องคุณรู้พ่อกำลังเดิน
เดี๋ยวต้องสั่ง
แล้วคุณโกรธพ่อเขา
แอปส้มใหม่ฮะที่ตั้งกล้อง
คุณยอมรับไหม
ใช่ ตอนนั้นกำลังโกรธพ่อเขาก็เลยไม่รักเขา
ครับเราก็ย่างไปเรื่อยๆนะครับไฟประมาณนี้เลยครับ
แล้วพ่อเขาอะเราก็อุ้มคนนี้คนนี้คนนี้ผู้หญิงเขาไม่รัก
กลิ่นเริ่มหอมแล้วนะฮะ เริ่มโชยแล้วน่า จะโอเคนะฮะนุ่มอ่ะเรื่องนุ่มแน่นอนครับ เพราะว่าผมหมักไว้ตั้งทิ้งไว้ตั้งคืน เกือบ2 คืนนะฮะทิ้งเอาไว้ ช่องใต้น้ำแข็งนะฮะทิ้งไว้ช่องใต้น้ำแข็งเกือบ2 คืนแล้วผมว่าจะ มาเสียบย่างก่อนหน้านี้ที่หมักแล้วได้6 ชั่วโมงแต่ว่า พอดีไม่มีเวลาก็เลยมาเสียบ2 วันพอดีฮะ น่าจะนุ่มครับ ครับเริ่มแล้วนะครับ
ร่างกายเขาก็
เริ่มจะสุกแล้วผมก็เอานมสดฮะ
ไปตามสภาพนะครับอันนี้เรียนตามตรง แต่อยู่ที่สภาพแล้วครับว่า เราอยากจะปล่อย
เราก็โรยนมสดหน่อยนะฮะ
ถ้าท้อ ก็
เพิ่มความชุ่มชื้นให้เนื้อหมู
เหมือนเขาบอกนะครับที่ได้บอกแต่ถ้ายังไม่ท้อ
ฮะ สีสันเขาก็น่ากินนะครับ
ให้ช่วยรัก ก็มีความสุขที่สุด
เริ่มแล้วนะครับเริ่มแล้วนะครับ
เออได้ตอนเด็กพูดแบบ ให้เวลาเด็กแล้วก็มีความรู้สึกว่า7 วันมันก็อีกตั้งนานนะ มันแป๊บเดียวในเมื่อ เสียเวลาไปตอนนี้พี่ก็หวังจะเอาน้องมาเลี้ยงใหม่ไหมคะ เหมือนแบบ น้องคนใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ใช่ตัวคุณเอง
ไม่ใช่ตัวคุณเองแต่คนสร้างเด็ก ยังเป็นหน้าเขาแบบนี้ยังเป็นหน้าเขาแบบนี้เลย
ความผูกพันเป็นเหมือนเดิม
ความผูกพัน
เขาจะรักเหมือนเดิมไหม ได้มาถึงไม่ได้คลอดแต่ที่มีความเป็นแม่ไม่ใช่แม่ก็ที่รักเขา เปรียบเสมือนลูกเขาจะมาตอบแทนในสิ่งที่คุณดูแลเขาอย่างแน่นอนอย่างหา
คนเป็นแม่ รู้สึกยังไงครับ
คือถ้าจะต้องไปแบบไปทำพิธีอะไรเงี้ยมันด้วยการมีของแล้วก็ ถ้าส่งเขาไปเกิด แล้วก็ไปเกิดในภพในภูมิที่ดีเราก็ยินดีรู้สึกผิดที่ว่าไม่ได้ดูแลไม่ได้ เป็นแม่ที่ดี คือพ่อที่ดีแล้วก็เหมือนกับ จะมาเห็นคุณค่าว่าการสูญเสียอะไรเงี้ย การที่เราจากไป ลูกอาจจะแบบน้อยใจมาม่าอะไรเงี้ยมาม่าก็กราบขอโทษนะลูก7 วันที่ผ่านมาเขาก็ออก
ครับก็เสร็จแล้วนะครับ ข้าวเหนียวนะฮะร้อนๆหมูปิ้งเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ ก็ขอขอบพระคุณเพื่อนๆมากนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ลองไปทำดูนะครับ ก็อร่อยนะฮะสูตรดีนะฮะจะออกหวานนิดๆนะครับ เค็มน้อยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับ พบกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้รับชมคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ